ออดี้ family
ออดี้ ออกไปวิ่งเล่นก็ได้แผลเลยนะคะ ไหนดูดิแม่ดูดิ มีที่เดียวใช่ไหมมีตรงไหนอีก
ไม่ไม่ไม่มีแล้ว
มีตรงนี้อีก
ไม่มีแล้ว
เนี่ย อันนี้ต้องล้างขาก่อนไหม แล้วค่อยล้างแอลกอฮอล์ไปล้างขาก่อน แล้วค่อยล้างแอลกอฮอล์แต่แม่ชุบแต่แม่เอาสำลีไปชุบน้ำก่อน
ต้องล้างขาก่อน
พี่โตไม่ต้องค่ะเดี๋ยวแม่ทำเอง เราอะทำน้องแรงแน่นอนค่ะแต่แม่ทำเองนะคะ
ไม่แรงครับ
เช็ดความสกปรกตรงนี้ก่อนน้ำเปล่าน้ำเปล่า
เช็ดน้ำเหรอ
เช็ดความสกปรกตรงนี้ก่อน
เช็ดรอบๆก่อนได้ไหม
ใช่นี่ไงรอบๆโอ๊ยบอกบอกโอ๊ย
อย่างนี้แหละ
หรือว่าไปหาหมอ
หรือว่าไปหาหมอให้หมอผ่าตัดเอาเชื้อโรคว่างั้น
เอายังไง เดี๋ยวก็เป็นแผลเป็นอีก ก็โดนป๊าป๊าบ่นอีก ไม่ได้ออกไปเล่นแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ย รู้ปะป๊าป๊าไม่ให้ออกนะป๊าป๊าถ้าป๊าป๊าถ้าป๊าป๊าเห็นแผลป๊าป๊าไม่ให้ออกแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่า
มันต้องยอมไหมดิ
นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
เออ มันเจ็บ มันเจ็บ รู้ว่ามันเจ็บ แม่เข้าใจ
เดียว นิดเดียว
สงสารน่ะใช่เอาดิหรือว่าจะตัดแขน
มันเป็นเชื้อโรคเข้านั่นน่ะ
อืมหรือว่าจะตัดแขนแม่ให้เลือก
เจ็บเกินอ่ะ
ใช่มันมันต้องแสบ แต่พอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายแสบไง แล้วทำยังไงอะต่อไปนี้ก็ไม่ต้องออกไปวิ่งเล่นไม่ต้องไปปั่นจักรยานดีไหม จะได้ไม่ต้องมีแผล
ขอทำเองได้ไหมนะนะ
ทำ
มาจับมือ
โตไม่ต้องยุ่ง ให้เขาทำเอง
แปะเข้าไปเลย
ทำเอง เออ
พี่ตู้
ไม
ถ้าพี่โตยุ่งเดี๋ยวแม่ตีตีมันเอง
่
อืมทำเอง อืม
เฮ้ยพี่ตู้
ทำเอง
เอาเอาดีกว่า
หรือว่าจะให้พี่ทำ
อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ให้เลือกสองอย่าง
ไม่เอา
ให้เลือกสองอย่าง
ไม่เอาก็รีบทำเดี๋ยวต้องทายาแดงอีก
หรือว่าจะให้พี่อย่างนี้เลยลาดไปอย่างนี้เลยอะ
กี่กี่ครั้ง
ก็อันนี้ต้องเอาสีดำๆนั้นน่ะเช็ดแบบอ่ะเอาที่ค่อยๆชุบๆแปะ
ต้องเอาเช็ดออก ต้องเอาแบบเช็ดแรงๆออกออกอะ
ๆไม่ไม่ชุบเออ
ไม่ใช่ไปต้องมีสีแดงๆด้วย
ตรงแผลด้วย ตรงแผลด้วย
เร็วๆ ไม่งั้นเดี๋ยวบอกป๊าป๊านะ ถ้าเรื่องนี้ถึงป๊าป๊าถึงโดนนะ
ไม่ได้ออกไปเล่นเลยนะเนี่ย เข้าไปอีกลูก
เข้าอีก
ถ้าออดี้น่ะถ้าออดี้ทำช้ามันจะเจ็บแต่ถ้าออดี้แบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาดิเอาดิแค่ทำอย่างนี้ตื้อๆเสร็จ
เออทำอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหรือว่าให้แม่ทำ
หรือว่าให้พี่ทำ
ห้าครั้ง
ให้พี่ทำให้
ไม่ออดี้ต้องอย่างเงี้ยสมมุติใช่ไหมอืมสมมุติอันนี้อย่างงี้ใช่ไหมออดี้ต้องทำแบบ สมมติอันนี้แผลใช่ไหมที่ต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหรือว่าห้าก็ได้อะห้าก็ได้ แต่ว่าต้องโดนนะ ต้องโดนนะ ต้องให้มันโดนนะ ถ้าไม่โดนมันก็จะโดนซ้ำนะ
คุณแม่แต่มันเจ็บนะ
แม่เข้าใจว่ามันเจ็บ
พี่โตอะ
แม่ทำให้แม่จะสัญญาว่าทำเบาๆ โอเคไหม
เร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวอ้าวแต่ว่า
มานี่
เอามาเอา
กัดแขนเลยกัดกัดพี่เลย
หนึ่ง
กัดพี่เลยกัดพี่ลองกัดพี่
เออกัดพี่โตเอามา เอามือ เอาแม่เอามือขึ้นมาแล้วแม่จะทำยังไง เนี่ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยวยาก
มันมันเจ็บนะ
มากัดมือแม่โอ้ยวันนี้ไม่เสร็จ
คุณแม่ทำคุณแม่ทำประมาณไหน
คุณแม่สัญญาว่าคุณแม่จะไม่วันให้ลูกเจ็บ
โอเค
เวลาลูกเจ็บแม่ก็เจ็บเข้าใจไหม
สามพี่นะสามพี่นะ
แป๊บนึงนะ
หนึ่ง
ออกห่างไปหน่อย ไม่ได้เอาที่แม่ทำไม่ได้
คุณแม่มัน
มาให้พี่จับมือข้างนี้
ไม่ต้องไม่ต้องโต๊ะปล่อย กัด
ไม่เห็น
กัดนี่ตัวเอง มา
ไม่ไหวอะ
นิดเดียว
เสร็จเสร็จเสร็จเวลาลูกเจ็บแม่ก็เจ็บรู้ปะไปว่ายน้ำไม่ได้แล้วนะ รู้ปะ
ถ้าหายไปว่ายน้ำได้มา
ถ้าหายก็ไปได้ เด็กๆทุกคนนะคะ เวลาเล่นอะไรเราต้องระวังด้วยนะ เนี่ยพลาดนิดเดียวไม่ได้เลยนะ เป็นแผลเลยนะ อันตรายมากนะคะ เนี่ย ขอไปก่อนนะ สงสารออดี้มากเลย
ตอนนี้ก็เลิกเดินห้างแล้วนะคะ
แต่ยังเจ็บแผลอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็เลยต้อง ต้องไข่เหมือนคนเก็บแขนเลย
ต้องทำแบบนี้เหรอคล้องแขนไว้เหรอ
ใช่เพราะอย่างเงี้ยสปาขึ้น
แล้วขอถามหน่อยได้ไหมว่าไปวิ่งภาษาอะไรให้มันหกล้มขนาดนี้
ตอนแรกอ่ะอันนี้อะวิ่งแข่งกับเชอร์เบตใช่ไหมทุกคน แล้วออดี้ไม่เห็น
ลื่นทรายใช่ไหม
ใช่ เอ้ย รู้ได้ไงว่าดีลื่นสาย
ก็ไม่รู้อ่ะ เห็นคงเห็นเข่าน่าจะเกิดจากการลื่นทราย
ใช่ออดี้ไม่เห็นทรายไง เพราะทรายมันจืดๆออดี้วิ่งค่ะเจอเชอร์เบตใช่ไหมออดี้อยู่หน้าเชอร์เบตแล้ว
แล้วว่า
วิ่งไป
แล้วว่าหลังจะประมาทอีกไหม
ไม่ออกไปเล่นละ
อืม